กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับเป็นยังไงบ้างกับตัวละครใหม่ของผมเองนะครับอ่ะไม่ใช่ล้อเล่นนะตัวนี้เองนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของตัวละครตัวนี้กันหน่อยละกัน และในส่วนของการวางแผนล่วงหน้านะสำหรับการอัพ CP ขึ้น 700,000 นั่นเองนะครับตอนนี้ผมพลังประมาณ 600,000 กว่านะก็บอกตรงๆว่าเหลืออีกเยอะนะครับแต่ก็จะพยายามดันพลังให้แบบถึงที่สุดนะถึงว่าเราจะไม่ได้แบบเติมแบบเยอะขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ยังเล่นอยู่และก็ยังเติมต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครของผมเนี่ยผมจะทำอะไรต่อบ้าง และจะดำเนินการกับตัวละครนี้อย่างไร และมาอัปเดตไอเทมสวมใส่กันหน่อยละกันนะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปดูนะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วย และใครนะครับที่อยากจะทำการเปิดบอท Cabal นะเผื่อจะลงดงลงดันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะหรือว่าไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับก็สามารถที่จะทำการใช้บริการนะฮะจาก UG Phone ได้นั่นเองนะครับ UG Phone คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UG Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า UG Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UG Phone เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ UG Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย ABCD55 นะครับเพื่อได้รับส่วนลด 20 บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UG Phone นั่นเองนะครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx X Combo นะครับก็อันนี้ก็คือช่องใหม่ที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Cabal ล้วนๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ผม nutser X 88นะครับก็จะมาทำการรีวิวตัวละครแล้วก็มาทำการพูดถึงในส่วนของการวางแผนล่วงหน้ากับการเพิ่ม CP กันหน่อยละกันนะครับอย่างแรกนะครับตัวละครของผมนะผมจะมารีวิวเฉพาะของสวมใส่เท่านั้นนะครับส่วนอื่นนะฮะก็คงจะไม่ได้รีวิวละเอียดขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวขอไปอัปเดตอีกทีตอน CP 700,000ละกันนะครับสำหรับตัวละครผมนะครับก็อย่างแรกเลยนะเพิ่งจะไปทำการเจาะรูมานะครับสำหรับในส่วนของดาบพาราเดียมนะครับสำหรับในส่วนของดาบพาราเดียมเล่มนี้นะครับก็ใส่ทับเป็นไลแคนมานะครับก็ใช้เป็น crit damage นะครับอยู่ที่ 18 2 อัน แล้วก็เจาะรูเพิ่มนะครับมันจะเป็น crit damage 32 นั่นเอง และอีกข้างหนึ่งนะครับนี่ข้างนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับก็เพิ่งใส่ในส่วนของซอส skill amp มานะครับเพิ่มอีก 10%และ crit damage 20 แล้วก็ crit damage up อีกอันนึงนะครับอยู่ที่ 32 นะครับสำหรับ crit damage 20 เนี่ยคือผม boost ตันนะครับข้างนี้คือไม่ได้ boost นะครับ boost อยู่ที่ 18 นะฮะแล้วก็ประดงประดับนะครับตอนนี้ก็นี่แหละตามนี้เลยนะครับแล้วก็คาเนเลียก็อยู่ที่บวก10นะครับ สำหรับขนดำนะครับสำหรับขนทองนะครับผมใช้เป็นแบบเช่าอยู่นะก็เป็น 7 วันนะจริงๆแล้วมันคือการที่เราได้มาจากกิจกรรมนั่นแหละนะครับก็ใกล้จะหมดแล้วแหละนะครับวันนี้เวลา 19:35 นะครับอีก 5 นาทีก็จะหมดแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปใส่เป็น 10 กับ 7 นะครับก็ในอนาคตถ้าเกิดมีเงินเนี่ยก็คงจะใส่เป็นบวก 10 2 อันก็พอแล้วแหละนะครับแต่ถ้าเกิดมีเงินจริงๆนะอาจจะใส่ 15นะครับ20 คงไม่ไหวนะครับ Effector นะฮะก็เช่าเหมือนกันนะครับใส่เป็น 10 และนี่ก็คือในส่วนของการใส่เพื่อรู้อนาคต CP ว่าถ้าเกิดผมใส่ประมาณนี้นะครับ CP ผมจะเพิ่มประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่านะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดันยังไงให้มันถึง 700,000 นะฮะสำหรับชุดนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะคงจะต้องไปดัน EX ให้มันเป็น 7 ทั้งหมดนั่นเองนะครับตอนนี้อยู่ที่ 4สำหรับในส่วนของชุดก็จะเป็นในส่วนของ Six Metal นั่นเองนะครับก็จะเป็น Off Crit Damage 3 ช่องเหมือนกันนะครับหัวจะเป็น Crit Rate 2 แล้วก็ Crit Dam นะครับ1และก็ในส่วนของรองเท้านะครับจะเป็นในส่วนของ Sword Amp นะครับ1ช่องตอนนี้ผมต้องการอีก 2 ช่องนะครับก็คือ3ก็คือในส่วนของ3 Sword Amp เลยนั่นเองนะครับ สร้อยจะเป็นสร้อยงูนะครับ option ตามนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ charm นะครับจะเป็นบวก8เนาะก็อนาคตก็อยากจะหาบวก9มาใส่นะครับแล้วก็ในส่วนของ PW5 นะครับบวก15นะครับจะเป็นมอไซค์แล้วก็ EX อยู่ที่ 5 เท่านั้นเองนะก็ถือว่าน้อยนะผ้าคลุมเหมือนกันนะครับเป็นพาราเดียมบวก8ก็เป็นเช่ามานะครับอันเก่ามันจะเป็นในส่วนของไดเฟมนะครับบวก7เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของแหวนนะก็ปั๊บก็ประมาณนี้เลยนะครับมันจะเป็นในส่วนของแทมปัสบวก7นะครับแล้วก็ในส่วนของ Awake Thailand นะครับบวก7นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น Ring of Luck บวก2นะจริงๆก็เป็นบวก3แล้วแหละนะครับแล้วก็บวก5นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของแหวน Critical Ring นะครับบวก3และได้ทำการชาอออัปเกรดอยู่ที่ 7 นั่นเองประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเข็มขัดนะครับของผมนะครับจะเป็นขัดไฟบวก10เท่านั้นเนาะก็บอกตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดจะดันให้ 700,000 จริงๆก็อาจจะยากอยู่นะครับแต่ก็จะพยายามนะครับดันตัวละครให้มันถึงฝั่งฝันแล้วกันนะครับ สตรีมเมอร์ช่องอื่นนะครับอาจจะพลังนำผมไปแล้วนะครับแต่ผมก็ขอยืนหยัดแล้วก็ขอเล่นในแนวทางของผมเองแล้วก็ในส่วนของเล่นเป็นเพื่อนชาว Cabal ที่มีงบประมาณน้อยแล้วก็ในส่วนของคนที่ขยันเล่นจริงๆแล้วกันนะครับผมคงไม่ได้มีตัวละคร 2-3 ตัวเพื่อจะมาแบกตัวใหญ่อะไรเงี้ยนะครับผมก็เล่นเรื่อยๆแล้วกันเนาะยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับนี่ของในตัวก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปลงให้หมดก่อนนะครับแล้วก็จะทำคอนเทนต์ด้วยว่าลงดันโน้นดันลงดันนี้นะครับได้อะไรบ้างเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครผมก็คิดว่าอนาคตนะครับก็เร็วๆนี้ก็อาจจะอัปเดตอีกทีนึงหรือว่าอัปเกรดอีกทีนึงนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เลเวล197แล้วนะครับวิธีการบอทก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ไปบอท map สุดท้ายเลยนะครับแล้วก็วาร์ปมาที่ตรงกลางนะครับหลังจากนั้นก็วิ่งมาเลยครับนี่ แล้วก็ไปหามอนเตอร์ตรงไหนเยอะๆแล้วก็ตีได้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็ตีได้นะครับก็แล้วแต่เลยนะครับก็ปล่อยบอทไว้ทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็199เองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมnutserxนะครับก็ต้องขอตัวไปเวลก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเวลไม่ทันเขาวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับสวัสดีครับเจอกันทุกคน
สเตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100% ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท